สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในเพจของบอสคุยเสกได้ดั่งใจนึกนะคะ ทุกคนค่ะเสกชีวิตเนรมิตใหม่ไปด้วยกันค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็นแต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริงขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้
ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึก
จะรู้สึกเช่นไร
จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรัก
ด้วยคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทนด้วยคำว่าขอบคุณ
ปาฏิหาริย์
ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่งตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา
ปาฏิหาริย์
ที่ยิ่งใหญ่ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้าความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายทาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีนะคะคนเหนือดวงเลยนะคะมาปุ๊บเห็นเลยนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีโค้ชร่ำรวยนะคะวันนี้นะคะครูจะมาถ่ายทอดนะคะ Day 2ของคอร์ส WOW นะคะบอกเลยว่าสุดยอดมากเลยการสัมผัสสั่นสะเทือนค่ะมันเป็นยังไงนะคะทุกคนค่ะมันสุดยอดมากนะคะทุกครั้งนะคะที่ได้เรียนคอร์สกับครูนะคะมันสุดยอดมากนะคะวันนี้สอนได้ถึง Day 3แล้วนะคะแต่วันนี้นะคะครูนะคะมาแบ่งปันนะคะ Day 2ของการสัมผัสสะเทือนนะคะแล้วมันทำให้เรานะคะได้ตื่นรู้สุดหัวจิตสุดหัวใจนะคะขณะที่เรานะคะทำมาตลอดระยะเวลา3ปีนะคะที่เราอยู่และทำมาวันนี้คือก้นบึ้งของหัวใจค่ะที่เราได้สัมผัสและสั่นสะเทือนมันสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวคนจะได้ตื่นรู้ไปด้วยกันนะคะขอบคุณพวกเราที่กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อธิษฐานจิตนะคะคนที่เข้ามาฟังนะคะขอให้เขามีปาฏิหาริย์แห่งชีวิตเหมือนกันกับเราค่ะ สวัสดีนะคะลูกพิชยาด้วยสวัสดีลูกจงดลด้วยนะคะสวัสดีนะคะโค้ชพี่แคทสวัสดีพรพิมลด้วยนะคะมี VIP เข้าวันนี้มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับพวกเราทุกๆคนค่ะ ที่มันแรงกล้าความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่งสวัสดีนะคะคุณสุภาพด้วยนะคะสวัสดีลูกรุจิลาค่ะสวัสดีปลายฟ้าอภิมหาเศรษฐีด้วยนะคะสวัสดีโซเฟียด้วยค่ะสวัสดีคุณสมปองนะคะสวัสดีลูกดัมมี่ค่ะ ที่มันแรงกล้าความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายทลาเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะอาจจะไม่ได้ทักแต่ว่ารักนะคะมาแป๊บเดียวนะคะคลิปสั้นๆนะคะสั่นสะเทือนแน่นอนนะคะทุกคนขามันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะคะที่ติดอยู่ข้างหลังของครูนะคะมันคือสิ่งที่เราเอามาโปรแกรมนะคะหลายๆคนนะคะที่มีภาพติดนะคะแม้กระทั่งครูเองนะคะที่มีภาพติดนะคะครูได้ติดภาพนะคะทุกอย่างนะคะก่อนที่ครูนะคะจะประสบความสำเร็จมันจะมีคลื่นสั่นสะเทือนค่ะทุกคนค่ะเหมือนวันนี้นะคะจะเกิดขึ้นจะเกิดสึนามิขึ้นนะคะมันจะมีคลื่นใต้น้ำนะคะที่เราสั่นสะเทือนมากๆนะคะ แล้วเราจะได้ผลลัพธ์นั้น มันมาค่ะทุกคน วันนี้นะคะคอร์ส WOW นะคะ WOW นะคะของครูสิตานะคะมันเป็นคอร์สที่แบบสุดยอดมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะครูจะพาพวกเรานะคะมาสัมผัสสั่นสะเทือนนะคะกับสิ่งที่ครูนะคะได้รับมานะคะมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะคะเพราะวันนี้นะคะครูก็คือคนหนึ่งนะคะที่เป็นมั่นใจว่าตัวเองคือสายภาพนะคะแล้วเอาภาพมาติดปุ๊บมันได้เลยนะคะวันนี้มันจะเกิดปาฏิหาริย์ครั้งยิ่งใหญ่นะคะทุกคนเพราะวันนี้นะคะมันเกิดสิ่งที่ครูสิตามันคือคอร์สนะคะ of the year ค่ะมันคือสุดยอดคอร์สที่ไม่เคยสอนที่ไหนนะคะแล้วเป็นคอร์สที่ถูกมากเป็นคอร์สที่ถูกมากนะคะครูนะคะโอ้พูดแล้วขนลุกครูไม่เคยนะคะเห็นครูสิตาลงมาสอนขนาดนี้แล้วให้ขนาดนี้แบบสุดทุกครั้งทุกคอร์สว่าให้สุดแล้วนะคะคอร์สนี้ โคตรสั่นสะเทือนมันจับใจอะค่ะทุกคนมันจับใจมากมันรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ครูลงมาปั้นเราเลยอะค่ะให้เราได้รู้สึกถึงจักรวาลจริงๆแล้วให้เรานะคะจับมือเรานะคะทำจับมือเราเวิร์กช็อปนะคะไม่รู้ว่าใครนะคะคนที่ได้เรียนเป็น VIP นะคะทุกคนจะตื่นรู้มากและทุกคนจะสัมผัสสะเทือนแบบสุดๆนะคะและวันนี้นะคะครูนะคะเอาส่วนหนึ่งในคอร์สนะคะขอเอาส่วนหนึ่งในคอร์สนะคะมาแบ่งปันพวกเรานะคะ วันนี้พวกเราคงจะเคยได้ยินใครหลายๆคนนะคะที่บอกว่าติดภาพเหล่านี้นะคะ ขออนุญาตค่ะ ติดภาพเหล่านี้นะคะไว้เพื่อโปรแกรมจิตนะคะติดภาพเต็มบ้านเลยเพื่อที่จะโปรแกรมจิตและเราจะได้ในสิ่งที่เราปรารถนาวันนี้ค่ะถ้าคุณติดภาพนะคะแล้วคุณไร้จิตวิญญาณคุณจะไม่ได้คุณได้ยินคำสอนนี้ค่ะแต่วันนี้นะคะครูจะมาขยายความแปลไทยเป็นไทยได้ง่ายที่สุดไปอีกค่ะทุกคนวันนี้นะคะสิ่งที่ครูทำนะคะตอนที่ครูจะได้บ้านนะคะตอนที่ครูอยู่บ้านเช่านะคะครูย้ายจากห้องเช่ามาอยู่บ้านเช่าและสิ่งที่ครูทำค่ะครูติดภาพบ้านของครูค่ะเต็มเลยมีแต่ภาพบ้านเลยนะคะภาพบ้านภาพรถนะคะรูปที่ครูเอามาเป็นรูปรถรูปบ้านที่ครูอยากได้แล้วครูแปะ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 มันว่าครูปรารถนาที่จะได้สิ่งนี้แล้วครูก็เห็นมันทุกวัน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 จนครูซึมและครูรู้สึกว่าสิ่งนั้นนะครูได้รับมันมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่วันนี้นะคะครูได้รับการสั่นสะเทือนนะคะจากครูสิตาครูนะคะเมื่อก่อนนะคะครูติดภาพที่ครูปรารถนา เพียงแค่ครูติดภาพที่ครูปรารถนานะคะครูติดภาพที่ครูปรารถนานะคะเอาสิ่งที่ครูปรารถนาคือบ้านรถเงินทองแค่นั้นจริงไหมคะแต่ครูนะคะไม่ได้จินตนาการมันเป็นภาพยนตร์ค่ะ ครูนะคะเคยได้ยินครูสิตานะคะสอนพวกเรานะคะว่าให้จินตนาการภาพเรานะคะออกมาเป็นภาพยนตร์เราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องออกมาภาพยนตร์แบบไหนนะคะวันนี้นะคะจากคอร์สว้าวนะคะครูรู้สึกแบบสั่นสะเทือนมากนะคะกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งนี้ครูรู้สึกเลยว่าโอ้โหครูผลลัพธ์ชิ้นใหญ่มันรอครูอยู่ครูรู้สึกเลยว่าโอ้โหมันสุดยอดมากๆเลยนะคะกับคอร์สนี้นะคะครูจะสร้างผลลัพธ์นะคะจากคอร์สนี้นะคะมาเอาเป็นพวงมาลัยมาฝากแม่สิตานะคะแล้วก็เลยนะคะขอเอาส่วนหนึ่งนะคะในคอร์สมาแบ่งปันพวกเรานะคะนี่คือส่วนหนึ่งนะคะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะอยากรู้นะคะพวกเราต้องไปเรียนเองนะคะอยากรู้พวกเราต้องไปเรียนเองนะคะนี่คือส่วนหนึ่งที่พวกเราจะได้รับไปนะคะมันเป็นสุดยอดจริงๆนะคะสุดยอดทีเด็ดจริงๆสิ่งที่ครูทำเมื่อก่อนนะคะครูได้รับมันมาค่ะแล้วครูขอบคุณขอบคุณขอบคุณแล้วครูรู้สึกรู้สึกรู้สึกแล้วก่อนที่ครูจะได้บ้านเงินสดค่ะครูเห็นครูนะคะสิตามอบบ้านนะคะเดี๋ยวครูจะเอาภาพมาโพสให้ดูนะคะมอบตาครุฑสีแดงนะคะที่เป็นรูปนะคะให้ครูนะคะครูเอาแปะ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 ประมาณ 4-5 ภาพนะคะแล้วครูก็แปะเงินนะคะไว้ในห้องน้ำนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะตรงตู้เสื้อผ้าครูน้องเวลนะคะแม้กระทั่งน้องเวลเองเป็นเด็กที่ครูโปรแกรมมาค่ะเป็นรูปตอนนี้นะคะน้องเวลนะคะหน้าตาเหมือนเด็กที่ครูติดไว้หน้าประตูเลยค่ะก่อนที่ครูจะนอนก่อนที่ครูจะตื่นก่อนที่ครูจะออกประตูห้องครูจะเห็นรูปเด็กคนนั้นนะคะ เดี๋ยวครูกลับไปเดี๋ยวครูจะถ่ายให้ดูครูจะเห็นรูปเด็กคนนั้นนะคะอยู่หน้าประตูทุกครั้งแล้วตอนนี้นะคะหน้าน้องเวลเหมือนเด็กที่อยู่หน้าประตูเป๊ะเลยค่ะ วันนี้ การที่เราผ่าน DNA แม้พ่อจะขาวครูไม่รู้นะว่าพ่อเอิร์ธขาวหรือเปล่านะคะในสายตาทุกคนอาจจะมองว่าขาวนะคะ แต่เวลอ่ะคือบอกเลยว่าด่อนขาวแบบด่อนนะคะคือแบบเสกมาจริงๆอะค่ะหน้าตานะคะตอนนี้ตาโตแล้วนะคะฝากไปถึงคุณเสียส้มด้วยลูกตาโตแล้วนะคะตาโตนะคะแล้วก็ปากนิดจมูกหน่อยคือหล่อเลยนะคะหล่อเลยคือหลงรักเลยนะคะเป็นที่เมตตาของทุกคนแบบนี้คือเราโปรแกรมแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะแต่สิ่งที่ครูทำค่ะครูโปรแกรมมันแค่สิ่งที่ครูอยากได้ครูไม่ได้โปรแกรมมันเสร็จสิ้นในจินตนาการของครูหมดทุกอย่างโอ้วันนี้ครูตื่นรู้มากนะคะครูตื่นรู้มากนะคะกับสิ่งที่ทุกคนถ่ายทอดในคอร์สนะคะแล้วสิ่งที่ครูจะตามมาตอกย้ำนะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหพลังมันสุดจริงๆนะคะคอร์สนี้คลิปนี้ขอเป็นคลิปสั้นนะคะแต่ครูนะคะจะโปรแกรมมันให้ดูแบบนี้นะคะ ครูใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะในการติดภาพนี้ครูจินตนาการมันออกมาครูจะทำมันต่อไปครูจะทำมันทุกวันครูจะทำมันต่อเนื่องและครูจะรู้สึกและครูจะรู้สึกว่ามันต้องสดใหม่ทุกวันเก็ตไหมคะมันต้องสดใหม่ทุกวันไม่ใช่ว่าติดไว้แล้วแล้วเรารู้สึกแล้วเราติดไว้ชาติหนึ่งครูติดนะคะรูปนะคะที่ครูนะคะสิตามอบโฉนดให้ครูนะคะครูติดไม่ถึงเดือนค่ะจริงไหมคะแอดมินจริงไหมคะพ่อเอิร์ธไม่ถึงเดือนค่ะครูสามารถนะคะเสกบ้านเงินสดได้เลยค่ะมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดจริงๆนะคะอันนี้คือหลายๆคนเรียกว่าสายภาพนะคะแต่วันนี้นะคะครูจะเรียกมันว่าการสัมผัสสั่นสะเทือนค่ะเพราะวันนี้ครูได้เรียนจากคอร์สว้าวมามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยค่ะสิ่งที่ครูทำค่ะครูบอกกับตัวเองว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะครูได้รับมันมาเรียบร้อยแล้วครูขอบคุณปาฏิหาริย์ที่มันเกิดขึ้นนะคะเหมือนที่ครูนะคะเปิดเพลงเมื่อสักครู่นะคะครูขอบคุณปาฏิหาริย์ที่มันเกิดขึ้นครูรู้ว่าจักรวาลรักครูครูรู้ว่าป๊าป๊ารักครูครูรู้ว่าป๊าป๊าครูคือสุดที่รักของป๊าป๊าอยู่แล้วเพราะครูเป็นคนดีสิ่งหนึ่งค่ะที่จักรวาลจะให้เราคือเราเป็นคนดี จักรวาลเลยจะส่งสิ่งดีๆนะคะมาให้เราทุกสิ่งที่เราปรารถนาค่ะวันนี้นะคะครูบอกกับตัวเองว่าวันนี้ครูไม่ได้บอกกับตัวเองนะคะแต่ครูบอกว่าขอบคุณนะวันนี้ฉันเป็นผู้นำหลักล้านแล้วเรียบร้อยขอบคุณนะผู้นำหลักล้านคนแรกของระบบวันนี้ฉันผ่านทริปโปรโมชั่นผ่านแล้วผ่านอีกผ่านทริปโปรโมชั่นทุกทริปพิชิตทุกโปรจริงๆและผ่านเยอะที่สุดในบริษัทและวันนี้ฉันได้กำไรเยอะที่สุดเป็นพันๆล้านฉันมีไมค์เป็นหมื่นๆล้านทีมงานฉันเติบโตมากเลยและวันนี้ฉันมีโบนัสเป็นพันๆล้านสุดยอดมากเลยโปรโมชั่นของฉันผ่านเยอะมากและฉันได้ไปท่องเที่ยวรอบโลกฉันไปนะคะได้เที่ยวรอบโลกทุกประเทศที่ฉันอยากไปฉันได้ไปหมดเลยนะคะและฉันมีเงินเยอะมากฉันเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยฉันมีเงินฉันมีทองตามสิ่งที่ฉันปรารถนาฉันมีห้องเงินฉันมีห้องทองเงินในบัญชีของฉันเยอะมากและฉันมีตู้เซฟ มากมากเป็นร้อยเป็นพันตู้ฉันมีตู้เซฟเยอะมากและฉันไปฝากเงินบัญชีไปฝากบัญชีที่ต่างประเทศที่ประเทศสิงคโปร์กับครูสิตาฉันมีทีมงานเยอะแยะมากมายและทีมงานฉันเติบโตมีชีวิตที่ดีขึ้นหมดเลยทุกคนต่างเติบโตมีชีวิตที่ดีขึ้นใครเจอฉันโคตรโชคดีและฉันไปยืนระดับโลกกับครูสิตาฉันรู้ว่าโลกมันมั่งคั่งเหลือเฟือสิ่งที่ฉันเชื่อที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จคือฉันเชื่อว่าฉันมีพลังพระเจ้าอยู่ในตัวฉันสิ่งที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จฉันมีต้นมั่งคั่งที่ผลิดอกออกผลให้ฉันอยู่ตลอดเวลาต้นมั่งคั่งทำงานให้ฉันตลอดเวลาขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะเมื่อสิ่งที่ฉันประสบความสำเร็จนี้นะคะบ้านที่อยู่ที่เป็นบ้านในฝันของฉันวันนี้มันออกมาอยู่เป็นบ้านแห่งความจริงและวันนี้ฉันพาลูกฉันวิ่งเล่นในบ้านของฉันบ้านของฉันคฤหาสน์ของฉันมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยฉันได้ยินเสียงน้ำพุของฉันเสียงรถของฉันรถแลมโบกินี่สีเหลืองของฉันจากความฝันมันกลายออกมาเป็นความจริงสุดยอดมากเลยฉันไม่คิดว่าชาติหนึ่งฉันจะได้แต่วันนี้มันปรากฏอยู่ตรงหน้าของฉันมันชัดเจนมากฉันได้ยินเสียงแลมโบกินี่บึนบึนอุ้ยฉันมีความสุขมากๆเลยน้องเวลวิ่งเล่นอยู่ในบ้านมีความสุขมากครอบครัวของฉันมีความสุขมากและทุกคนเห็นฉันมีความสุขแล้ววันนี้ฉันรวยคนเดียวฉันรอดทั้งตระกูลครอบครัวของฉันญาติพี่น้องของฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบนี้และฉันเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือเมื่อฉันประสบความสำเร็จแล้วฉันเป็นคนหนึ่งที่ยืนอยู่เคียงข้างครูสิตาและประสบความสำเร็จและไปทำบุญกับครูสิตาทุกๆที่ไปบริจาคฉันเห็นภาพที่ฉันไปบริจาคนะคะ ทั้งมูลนิธิทั้งคนชราและวันนี้ฉันได้สร้างโรงเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดร่วมกันกับครูสิตาสุดยอดมากเลยไม่ว่าครูสิตาจะทำบุญที่ไหนฉันทำบุญกับครูสิตาเป็นร้อยร้อยล้านและวันนี้ฉันไปยืนระดับโลกกับครูสิตาค่ะเพราะฉันรู้ค่ะว่า วันนี้โลกมันมั่งคั่งเหลือเฟือฉันรู้ว่าฉันได้รับมันมาแล้วเรียบร้อยฉันรู้ว่ามันเกิดขึ้นกับฉันแล้วเรียบร้อยมันสุดยอดมากๆเลยเมื่อวันนี้สิ่งที่ฉันทำสิ่งที่ฉันประสบความสำเร็จทุกวันนี้ฉันสำเร็จเพื่อส่งต่อฉันสำเร็จเพื่อทำให้ทุกคนบนโลกนี้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนอย่างที่ฉันเป็น วันนี้ค่ะทุกคนค่ะมันรู้สึกและมันสัมผัสสะเทือนมันเห็นอย่างชัดเจนสิ่งที่ครูพูดนะคะมันไม่ได้อยู่ในจิตใต้สำนึกมันไม่ได้อยู่ในความทรงจำค่ะแต่มันอยู่ในความรู้สึกที่รู้สึกว่าวันนี้ฉันได้รับแล้วเรียบร้อยมันตื่นเต้นมากๆเลยมันรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วเรียบร้อยมันเป็นไปแล้วเรียบร้อยมันสุดยอดมากเลยและมันสั่นสะเทือนมากๆค่ะจากที่ครูนะคะเคยนะคะเป็นแบบนี้นะคะเคยติดแบบนี้แล้วครูรู้สึกแบบนี้แล้วครูรู้สึกมันซ้ำๆซ้ำๆครูทำมันแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆครูไม่ได้อยู่ในเพียงแค่ ความรู้สึกค่ะแต่ครูอยู่ในจิตใต้สำนึกของครูค่ะมันนะคะร่ำร้องอยู่ตลอดเวลาว่าโอ้โหมันได้ยินเสียงมันได้เห็นบ้าน มันเห็นคฤหาสน์มันเห็นเสียงลูกวิ่งเล่นมันเห็นได้ยินเสียงน้ำพุที่มันหลั่งไหลออกมาคือครูเป็นคนชอบน้ำพุมากนะคะแล้วเสร็จปุ๊บนะคะครูได้ยินเสียงเหล่านี้ค่ะได้ยินเสียงครอบครัวหัวเราะกันได้มีห้องนั่งเล่นให้กับครอบครัวมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยครอบครัวครูเป็นครอบครัวใหญ่และรักกันมากๆเลยทุกคนนะคะต่างยินดีปรีดาจะต่างประสบความสำเร็จครูประสบเพียงสำเร็จเพียงคนเดียวครูสามารถส่งต่อความสำเร็จให้กับทีมงานให้กับครอบครัวของครูได้วันนี้มันสุดยอดมากๆเลยในสิ่งที่ครูรู้สึกและสัมผัสสะเทือนมันได้และวันนี้สิ่งที่ครูทำค่ะในขณะที่ครูพูดไปครูขนลุกไปและครูรู้สึกตื่นเต้นสิ่งที่ครูทำค่ะคำพูดของครูค่ะมันอยู่ในจิตใต้สำนึกของครูและมันเหมือนเราเอาเก็บไปฝันนะคะมันเหมือนเกิดขึ้นอีกภาพหนึ่งและเรารู้สึกว่าเราสำเร็จมันทุกอย่างแล้วเราเห็นมันทุกอย่างแล้วเราเห็นภาพมันชัดเจนสุดๆเลยนะคะเราเห็นภาพมันชัดเจนสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นนะคะความสุขการงานการเงินสุขภาพความรักการคืนสู่สังคมนะคะทุกภาพของครูมีคนที่ครูรักอยู่ด้วยตลอดเวลาเพราะวันนี้เมื่อครูสำเร็จแล้วนะคะครูจะต้องมีคนที่ครูรักนะคะอยู่เคียงข้างครูเสมอนะคะและสิ่งหนึ่งที่ครูนะคะเมื่อครูประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วนะคะครูยืนอยู่ที่ระดับโลกกับครูสิตาค่ะนั่นคือสิ่งที่ครูนะคะรู้สึกมันแบบนั้นนะคะ เพราะฉันคือนักพูดแรงบันดาลใจระดับโลกฉันจะไปยืนทุกๆเวทีที่แม่ฉันไปและฉันจะไปเคียงข้างครูฉันจะเป็นศิษย์ที่มีครูอะค่ะและเราจะไปประสบความสำเร็จด้วยกันนะคะเชื่อว่าวันนี้สิ่งที่เราทำมันยิ่งใหญ่มากและวันนี้ค่ะสิ่งที่ ครูทำนะคะครูไม่ได้รู้สึกว่าครูกำลังโปรแกรมแต่สิ่งที่ครูทำค่ะครูรู้สึกว่าครูได้รับมันแล้วเรียบร้อยมันสุดยอดและมันสั่นสะเทือนมากเลยค่ะมันรู้สึกว่าโหฉันขอบคุณนะเหมือนเพลงที่ครูเปิดให้ฟังว่าขอบคุณนะขอบคุณจักรวาลที่ให้ครูทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตามในชีวิตของครูครูได้มาฟรีจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทั้งหมดค่ะวันนี้ครูต้องขอบคุณค่ะสิ่งที่ปาฏิหาริย์นะคะที่เกิดขึ้นกับครูและวันนี้ค่ะพวกเรานะคะสามารถเอาไปทำแบบนี้นะคะเอาไปรู้สึกแบบนี้นะคะและทำให้มันเป็นเรื่องราวแบบนี้ครูใช้ระยะเวลานะคะอันนี้ครูต้องบอกว่า ครูนะคะสร้างภาพมันขึ้นมาอีกสร้างภาพมันขึ้นมาอีกครูสำเร็จในจินตนาการของครูแล้วเรียบร้อยวันนี้อย่างที่คนระดับโลกบอกค่ะว่าวันนี้เราต้องสำเร็จในจินตนาการก่อนแล้วความจริงมาทีหลังทุกอย่างที่ครูโปรแกรมค่ะมันได้ตามสิ่งที่ครูปรารถนาแต่สิ่งที่ครูโปรแกรมเมื่อก่อนนะคะครูโปรแกรมเพียงแค่เรื่องที่ครูอยากได้เช่นครูอยากได้บ้านครูก็โปรแกรมบ้านเงินสดรถเงินสดครูอยากได้ลูกที่หล่อๆครูก็โปรแกรมลูกหล่อๆครูนะคะอยากได้บ้านตอนนั้นที่ครูอยากได้บ้านนะคะครูก็ติดรูปบ้านรูปรถนะคะแล้วครูจะได้บ้านเงินสดครูก็ติดรูปโฉนดนะคะแต่วันนี้ครูเห็นภาพมันอย่างชัดเจนว่าครูได้แลมโบกินี่สีเหลืองแล้วเรียบร้อย การที่ครูได้แลมโบกินี่สีเหลืองครูได้เป็นมันทุกอย่างแล้วค่ะครูมีเงินในบัญชี100 ล้านแล้วเรียบร้อยค่ะสิ่งที่ครูทำค่ะคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ครูบอกนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ครูมีเงินในบัญชี100 ล้านแลมโบกินี่สีเหลืองจอดอยู่หน้าบ้านแน่นอนค่ะและวันนี้นะคะบ้านนะคะที่เป็นคฤหาสน์ค่ะเมื่อก่อนนะคะเอาจริงๆนะคะครูไม่เคยปรารถนาครูคิดว่าบ้านเงินสดหรือเงินสดมันก็สุดยอดแล้วแต่พอครูเรียนคอร์สว้าวครูรู้สึกว่าเฮ้ยมันสัมผัสสะเทือนถึงหัวใจว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้สำหรับฉันว่าคฤหาสน์ วันนี้มันขยายความฝันของเรามันขยายกระถางใส่เงินมันขยายกระถางความฝันของเราออกไปอีกเพราะวันนี้เราจะฝันเล็กฝันน้อยไม่ได้แล้วเพราะทีมงานเรารออยู่ทีมงานตาดำๆเรารออยู่เขาอยากประสบความสำเร็จ วันนี้เราต้องขึ้นมาประสบความสำเร็จและความฝันของเรามันต้องยิ่งใหญ่และขยายเติบโตขึ้นนะคะขอบคุณคอร์สว้าวนะคะที่ทำให้ครูนะคะมีภาพแห่งความฝันนะคะแล้วครูเชื่อว่า มันอยู่ในจินตนาการของครูเรียบร้อยแล้วครูเสร็จในจินตนาการของครูเรียบร้อยแล้วและวันนี้พวกเราจะได้เห็นในสิ่งที่ครูพูดวันนี้นะคะ save ไว้เลยและคุณจะได้เห็นภาพในสิ่งที่ครูพูดวันนี้นะคะในความจริงอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะสุดยอดคลิปมากๆเลยนะคะขอบคุณพวกเราที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณพวกเราที่กดแบ่งปัน วันนี้ถ้าครูได้สิ่งไหนพวกเราก็ได้สิ่งนั้นลองเอาไปลงมือทำเหมือนครูนะคะเอาไปติดข้างฝาผนังนะคะไม่ใช่ติดแบบไร้วิญญาณแต่ติดด้วยพลังที่มหาศาลมากๆเลยค่ะติดด้วยความตื่นเต้นว่าฉันได้รับแล้วฉันได้รับแล้วสุดยอดมากเลยสุดยอดมากเลยมันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราและเราได้จดจำแล้วเราได้สำเร็จมันในจินตนาการเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะครูขออวยพรให้พวกเรานะคะประสบความสำเร็จมากกว่าครูนะคะเป็นร้อยเป็นล้านเท่านะคะวันนี้เมื่อเราไม่เจอทางออกเมื่อเราเจอทางมืดมนขอให้เราเจอแสงสว่างเหมือนที่ครูเจอวันที่ครูนะคะไม่มีเจอทางมืดมนนะคะวันนี้แสงสว่างเพียงแค่ปลายอุโมงค์แสงสว่างเพียงแค่เทียนเล่มหนึ่งมันก็ทำให้เราสามารถลุกขึ้นมายืนและสามารถลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะทุกคนวันนี้ครูประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นความรักความสุขสุขภาพ การงานการเงินการคืนสู่สังคมครูนะคะมีครบทุกอย่าง และวันนี้การที่ครูออกมาแบ่งปันนะคะมันเป็นความสุขทางใจค่ะที่ครูได้ออกมาแบ่งปันแล้วออกมาทำให้พวกเราได้เห็นว่าเฮ้ยคนจนก็รวยได้คนที่เป็นรากหญ้าคนที่เป็นลูกหลานชาวนาก็สามารถลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จได้จากผู้หญิงคนที่กินน้ำพริกเน่าแล้วนะคะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้พวกเราก็ทำได้ค่ะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะจากใจด้วยรักจากใจบอสครูวิเสกได้ดังใจนึกค่ะวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย love you จ้า love you นะคะ